เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันที่ 3 นะคะ day 3 ในการที่เราเต้นแยกส่วนก้มหัวสะบัดหน้าให้สวยขึ้นหมุนหน้าอกแล้วก็ควงเอวตรงนี้นะคะพี่สร้อยจะลองทำพร้อมกันให้ดูเป็นท่าละ 4 ครั้งแล้วกันนะคะทุกอย่างเราจะเริ่มจากขวาก่อนนะคะ 1 2 3 1 2สะบัด 3 4 5 6สะบัด 7 8 อีกครั้งค่ะ 1 2สะบัด 3 4 5 6สะบัด 7 8 ending trick ตรงนี้ของพี่สร้อยนะคะนั่นก็คืออย่าลืมว่าเราจะต้องเกร็งไหล่แล้วก็ปีกหลังของเราให้ดีนะคะและการสะบัดที่สวยขึ้นเราจะใช้คางนะคะในการที่สะบัดหน้าไปนะคะและตอนที่สะบัดหน้ามันจะใช้ทักษะกระตุกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเกร็งกล้ามเนื้อตรงนี้ให้ดีๆนะคะกระตุกไม่พอค่ะเราจะต้องมีการเฉียงเอนไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะถ้าใครที่เป็น advanced อยู่แล้วนะคะท่านี้จะสวยขึ้นถ้าเราเชิดคางแล้วเราก็ body wave หน้าอกพร้อมกับ body wave ทั้งตัวไปด้วยนะคะอย่างเช่น ก้มจากซ้ายค่ะ ก้มไป เชิดคางเสร็จเรา body wave เก็บด้านข้างเก็บให้หมดนะคะก้มไปนะคะเชิดคางแล้วก็ body wave มานะคะซึ่ง body wave เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปสอนกันอีก episode หนึ่งนะคะท่าต่อไปก็จะเป็นท่านี้นะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ทริคของพี่สร้อยก็จะมีอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นค่ะก็คือว่าในการที่ถ้าเกิดสมมุติเราจะเอามือเขาเข้ามาเพื่อที่จะให้อกเราเนี่ยไปข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีการเหมือนคล้ายๆกับเรานั่งเก้าอี้ใช่ไหมคะคราวนี้เราผ่อนน้ำหนักไปด้านหน้า นั่งผ่อนน้ำหนักไปด้านหน้าแล้วก็นั่งนะคะเวลาที่เราผ่อนน้ำหนักไปด้านหน้านะคะพอเรานั่งใช่ไหมการผ่อนน้ำหนักไปด้านหน้าก็คือยืนขึ้นนั่นเองนะคะยืนขึ้นเสร็จพอหน้าอกเราถูรอบกำแพงหรือจะเป็นมือของเราได้ครบ180นะคะเป็นแนวตรงแบบนี้ค่ะ180องศาเสร็จให้เราผลักเขาออกก็เหมือนเป็นการนั่งนั่นเองนะคะเสร็จพอเราผลักเขาออกเนี่ยมือกับตัวเราก็ต้องวนเป็น180องศาด้วยนะคะได้ไหมคะขอใหม่นะ1 2 3ผลักขึ้นไปหากำแพงนะคะ ใช้มือและกำปั้นแปะที่หน้าอกให้ครบ180องศาก็คือเป็นแนวระนาบคราวนี้พอครบเสร็จให้เราผลักเขาออกเหมือนเรานั่งเลยนะคะคราวนี้ตอนผลักเขาออกเราก็ต้อง วนมา180องศาตรงนี้เช่นเดิมนะคะวนให้ครบคราวนี้มันก็จะเป็นวงกลมนะคะ ขอใหม่1 2 3ผลักขึ้น1ยืนขึ้นนั่ง2 ผลักขึ้น 3 ยืนขึ้นนั่ง 4 เห็นไหมคะ ผลักขึ้น 1 ครบ 180 องศาก่อน 2 นั่ง 3 ก็คือผลักออก แล้วก็วนให้ครบ 180 องศา 4 ขึ้น 1 2 นะคะ นั่ง 3 4 ขึ้น 1 2 3 4 1 2 3 4 แอนเป็นแอนนะคะ ไหล่อย่าห่อเนาะมาท่านี้บ้าง 1 2 3 4 1 2 3 4ได้ไหมคะท่าต่อไปก็จะเป็นท่าสุดท้ายนะคะท่านี้ถ้าจะให้สวยก็ย่อเข่านิดนึง อย่าลืมว่าเด้งก้นเด้งอกนะคะเพราะเวลาที่เราหมุนเนี่ยเราจะควงแบบนี้ถูกต้องไหมคะคราวนี้ควงเป็นควงห้ามขี้เกียจก็คือว่า ก้นก็คือจะต้องเด้งไปด้านหลังใช่ไหมคะคราวนี้พอเรามาด้านหน้าเราก็เป้าเราก็จะอยู่แบบนี้เหมือนเราสควีซก้นเราเหมือนบีบก้นเราถีบไปข้างหน้านะคะคราวนี้ผ่อนก้นเราแอนก้นไปด้านหลังคราวนี้เหมือนบีบก้นมาด้านหน้านะคะบีบก้นมาด้านหน้าแล้วการที่จะทำท่านี้ให้สวยทุกคนจะต้องวาดก้นเป็นวงกลมนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่หักแบบนี้ใช่ไหมคะมันจะเหมือนเป็นวงกลมที่แบบเฮ้ยมันไม่ครบวงกลมอ่ะเพราะฉะนั้นเรากำลังวาดวงกลมโอเคไหมเราวาดไป วาดไป เห็นไหมคะตามมือเลยเฮ้ยมันต้องไปซ้ายก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมาก่อนคราวนี้เด้งไปเราต้องเฉียงไปข้างหน้านี่เด้งไปฮึบ ไปฮึบ ไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้กล้ามเนื้อกกก้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไป 1 2 3 4 4 3 2 1เอาใหม่1 2 3 4 4 3 2 1นะคะทริคพี่สร้อยก็คือว่าเวลาที่เรา หมุนเนี่ยหมุนก้นเนี่ยไอตอนที่เราไปด้านหลังอกเราจะแอนใช่ไหมคะพอเรามาด้านหน้า นะคะตรงหน้าท้องตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนเราพับเก็บลงมานะคะพับเก็บลงมาซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะใช้เทคนิคของฮิปฮอปเข้าช่วยนะคะก็คือเป็นการหายใจเข้า หายใจเข้าเด้งก้นเด้งอกเด้งหายใจออก มันก็จะหุบมานะคะก้นก็จะสควีซลงไปแทงเป้าขึ้นนะคะหายใจเข้าใหม่ หายใจออก เห็นไหมคะหายใจเข้า หายใจออก นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาทำพร้อมกัน 1 2 สั้นตั้งแต่แรกเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 วน 1 2 3 4 5 6 แอนเยอะๆ 7 8 ควงขวา 1 2 3 4 ควงซ้าย 5 6 7 8 แล้วก็เก็บ เก่งมากค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์มากนะคะ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้กับคลิป Day 4 ซึ่งพี่สร้อยก็จะสอนการเลื้อยตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะในคลิปวันที่ 4 นะคะสำหรับ The Beginner by Zoe SODANCEITY นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีความสุขกันมากๆนะ แล้วก็อย่าลืมซ้อมนะคะ บาย <laughs>